แม่งนัดผม10 โมงเช้า รู้ไหมแม่งมาถึงตอนไหน <laughs> ตอนไหน <laughs> นัด10 โมงเช้ากูหัวจะปวดมาถึง5 ทุ่มโอ้ <laughs> ว่าอะไรวะเนี่ยรถติดอะไรก็ไม่รู้แวะตลอดทางโอ้ อะไรวะเนี่ย10 โมงเช้ากูทักไปยังไม่ตื่น ตื่นอะบ่าย 3กว่าจะขับรถมาจากพัทยาโอ้กูงงที่ผายเลย <laughs> ก็เป็นงานแก้นะเป็นงานแก้สักทับยันยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จดีนะก็ เหลือเก็บละเอียดสีขาว ก็รอบนี้ก็ทำสีให้มันแบบเสร็จหมดแล้วแหละ สีรองพื้นอ่ะก็เหลือเก็บละเอียดเก็บสีขาวอะไรพวกเนี้ย เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ในพวกงานแก้แล้วก็รายละเอียดต่างๆ แล้ววันหลังมันนัดกู10 โมงเช้ากูต้องเผื่อเวลาไปอีก10 ชั่วโมงกูดูทรงแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหก็เสียระบบ